เจ้าอาวาสบอกว่าลืมจักรยานไว้ศาลาการประเรียน
มาเอาด้วยนะครับผมใครลืมของเอาไว้นะครับผมสวัสดีครับหนึ่ง สอง สาม สี่เช็คเช็คครับพี่
ว้าย อันนี้ทำอะไรอยู่ทำอะไรอยู่
กำลัง test เลยพี่ลำโพงใหม่มาใหม่เนี่ยตัวนี้
เฮ้ยลำโพงมาใหม่เหรออ๋อแบรนด์
ใช่
Peavey ใช่ไหม
Peavey ครับ
เอ้ยนี่คือเป็นเป็นมอนิเตอร์เหรอ
เป็นลำโพงอเนกประสงค์
พี่อันนี้น่าสนใจมากเพราะว่าลำโพงพวกนี้เนี่ยใช้กันหลายงานมากไม่ใช่นักดนตรีอย่างเดียว
ใช่พี่
ดูหน่อยสิมันดียังไงเอ้า
ตัวนี้นะครับเห็นเล็กๆอย่างนี้เก้าสิบวัตต์
โอ้เก้าสิบวัตต์
นี่แล้วนี้มีเสียงใช่ไหม
เออ
ผมไม่ได้เสียบปลั๊กนะ
เออว่าไม่เห็นมีปลั๊กสักเออดังได้ไง
แบตในตัวพี่มีแบตในตัว
อยู่ได้นานไหม
สิบชั่วโมง
สิบชั่วโมงข้างหลังมีอะไรบ้างอ๋อ อันนี้ก็มีปุ่มอ่ะมี reverb ให้ด้วยเหรอ
ใช่พี่มี reverb มี อี คิว มี volume แยกสี่ input
อี input
ไมค์หรือว่าจะเป็นกลองไฟฟ้ากีตาร์โปร่งได้หมดเลย
ฟังเพลงได้
ฟังได้บลูทูธครับ
เหรอ
ถ้ามีสองตัวนี่ True Wireless Stereo เลย
อ๋อเหรอ
เชื่อมกันเลย
สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเป็นพวกแบบ เอ็ม ซี ล่ะ
เขามีโหมดเนี่ย priority อันนี้คือถ้าเปิดเพลงอยู่กดปั๊บเพลงจะลดลงมาแล้วก็ค่อยกลับมาเป็นเลเวลเดิมผมกดแล้วผมกดปุ่มแล้วสวัสดีครับพี่น้อง
เอ้ย อ๋อ อ๋อแล้วก็จะกลับมาดังเหรอ
ใช่ครับถ้าผมพูดก็จะเบาลง
อ่าไออย่างว่าเจ้าอาวาสบอกว่าลืมจักรยานไว้ศาลาการประเรียน
มาเอาด้วยนะครับผมใครลืมของเอาไว้นะครับผม
อ๋ออย่างนี้ดีไอ้เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะไอ้อ๋อนี่คือรุ่นอะไรนะไม่บอกชื่อรุ่นนะ
Peavey Solo ครับ
อ๋อ Peavey Solo เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะฝากเพื่อนๆหน่อยเอา
ต้องมาลองนะครับที่ Music Arms เอช คิว นะครับ Peavey Solo ตัวนี้ตัวเล็กแต่ว่าดังแน่นอน
เออขอบใจมากอันนี้ขอบใจมากขอบคุณครับ
ครับผม
Music Arms.